ำและเป็นสาเหตุของหายนะ ดังนั้นวิศวกรจึงออกแบบก้นเขื่อนให้เป็นคอนกรีตลาดโค้ง ซึ่งทำให้น้ำที่ล้นลงมาม้วนตัวเพื่อกระจายพลังงาน ขณะที่น้ำตกลงสู่คอนกรีตโค้ง น้ำจะสูญเสียความแรงในการทำลายล้างลงไป เมื่อทำทางลาดโค้งวิศวกรทำเขื่อนพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐได้อย่างปลอดภัย ทำให้เขื่อนแกรนคูลี่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน ผู้สร้างเขื่อนสามผาประสบกับปัญหาเดียวกันพวกเขาต้องแน่ใจว่าเขื่อนของพวกเขาจะไม่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมที่ไหลบ่าเข้ามาในพื้นที่
Basically, the dam holds back large volumes of water during the flood period.
โดย ปกติแล้วเขื่อนจะแบ กรับน้ำปริมาณ มากไว้ระหว่าง ฤดูน้ำ หลากครับ
Here it can hold back
ที่นี่ต้องรับน้ำประมาณ
two billion cubic meters of water.
ยี่สิบ สองล้าน ลูกบาศก์เมตร
And then it's released in a controlled way through this system
และถูกปล่อยออกโดยผ่านระบบควบคุมนี้ โดยใช้ประตูระบายน้ำ
of forty-six spillway gates and these chutes that you can see below me here.
สี่สิบหกช่อง และทาง ลาดที่คุณเห็น ด้านล่างนี้
The design of a spillway like this
การออกแบบ ทางน้ำล้นเช่นนี้ต้อง
has to deal with the force of the water as it
รองรับแรงน้ำที่ตกจากที่สูงกว่า หนึ่ง ร้อยเมต
drops over a hundred meters in this case here, and then
รลงในช่องตรงนี้ นะครับ รวมถึงรองรับ ความแรงที่ด้าน
achieves
ล่างของเขื่อนอีกด้วยครับ
velocity at the bottom of the dam.
เพื่อลดแรงดันน้ำที่ตกลงมา ชาวจีนใช้เทคโนโลยีที่คล้ายกับเขื่อนแกรนคูลี่ ขณะที่น้ำสูงขึ้น วิศวกรเปิดประตูเพื่อระบายน้ำท่วมออกจากอ่างเก็บน้ำ แต่หากน้ำตกลงด้านล่างโดยตรง มันอาจจะส่งผลต่อฐานรากของเขื่อนได้ ดังนั้นวิศวกรจึงออกแบบคอนกรีตโค้งที่ด้านล่าง ไม่เหมือนทางลาดของเขื่อนแกรนคูลี่ซึ่งอยู่ใต้น้ำ ทางลาดของเขื่อนสามผากระจายน้ำขึ้นสู่อากาศ ทันทีที่อยู่ในอากาศน้ำจะแตกตัวเป็นละอองเล็กๆและสูญเสียพลังแห่งการทำลายไปอย่างมาก น้ำที่ไหลลงจากที่สูงกว่าหนึ่งร้อยเมตรจึงไม่อาจสร้างความเสียหายใดๆ ดังนั้นเมื่อพวกเขาเปิดประตูระบายน้ำ ชาวจีนก็ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไป ย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เขื่อนแกรนคูลี่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการรับมือกับน้ำท่วม แต่การสร้างเขื่อนข้ามแม่น้ำเยนิไซอันทรงพลังในรัสเซีย วิศวกรต้องหาทางหยุดน้ำขณะที่รักษาการเดินเรือเอาไว้